สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสาธิตเกี่ยวกับการอาบน้ำให้กับทารกแรกเกิด จะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการล้างมือแล้วก็ได้ทำการถอดเสื้อผ้าให้กับทารกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการห่อผ้าให้กับทารกนะคะ เพื่อที่จะนำทารกไปทำการสระผมค่ะ โดยวิธีการนะคะเราก็จะทำการเตรียมเป็นผ้าในลักษณะของผ้าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็จะวางลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับตรงมุมด้านบนของผ้านะคะเดี๋ยวล้างผ้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เอามุมด้านบนตรงนี้นะคะ พับเข้ามาค่ะ เพื่อที่เราจะทำการห่อตัวแบบไม่มีหมวกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำทารกนะคะ มาวางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการห่อตัวให้กับน้องค่ะ ห่อ นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ พับเข้ามาค่ะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่เหลือเราจะทำการม้วนเก็บ ค่ะ ม้วนเก็บไว้นะคะ แล้วก็สอดไว้ โอเค แล้วก็หลังจากที่เราห่อตัวทารกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนผมนะคะ เราจะทำตรงเนี้ยส่วนหัวจะโผล่ไว้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำทารกไปทำการสระผมนะคะ โดยวิธีการอุ้มก็คือเราจะอุ้มทารกในลักษณะของการใช้มือซ้ายนะคะ หนีบทารกไว้ทั้งตัวแบบนี้ค่ะ หนีบไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของนิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วกลางนะคะ เราจะทำการปิดใบหูของทารกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหูของทารกค่ะ สมมติว่าตรงนี้คือใบหูนะคะ เราก็ทำการปิดไว้ค่ะ แล้วก็นิ้วกลางก็ปิดไว้อีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ โดยที่น้ำที่เราเตรียมนะคะ สมมติว่าอันนี้เป็นน้ำอุ่นที่เราเตรียม สมมติว่าอันนี้คือน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะต้องทำการทดสอบอุณหภูมิของน้ำก่อนว่าเหมาะที่จะทำการ อาบน้ำให้กับทารกหรือว่านำน้ำมาสระผมให้กับทารกหรือเปล่า โดยวิธีการนะคะ ก็คือใช้หลังมือหรือว่าใช้ข้อศอกนะคะวัดอุณหภูมิ ซึ่งสมมติว่าโอเค อุณหภูมิเหมาะสมที่จะนำมาใช้กับทารกแล้ว เราก็จะนำผ้านะคะผ้าขนหนูนะคะ มาชุบน้ำค่ะ มาชุบน้ำเดี๋ยวขออนุญาตตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำการชุบน้ำนะคะ แล้วก็นำมาเช็ดบริเวณผมบริเวณศีรษะของทารกจนเปียก แล้วก็จุดทั่วศีรษะค่ะ แบบนี้นะคะ เช็ดจนเปียกให้ทั่วเลยให้เปียกให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอผมของทารกเปียกทั่วหมดแล้ว เราก็จะใช้แชมพูนะคะ โดยวิธีการเราจะ เทใส่ในมือของแม่นะคะ ห้ามเทใส่ ศีรษะของทารกโดยตรงนะคะแล้วก็ทำการเทแชมพูค่ะ นะคะ แล้วก็มาลูบไล้ให้ทั่วผมทั่วศีรษะของทารกค่ะ แล้วก็ระหว่างนั้นเราทำการนวดศีรษะให้กับทารกไปในตัวได้ด้วยค่ะ เพื่อให้ทารกเกิดความสบายตัวขึ้นค่ะ แล้วก็ชโลมไปให้ทั่วศีรษะให้ทั่วผมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราทำการ สระผมให้กับทารกเสร็จ เราก็จะนำผ้านะคะ ชุบน้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเช็ดให้แชมพูหรือว่าน้ำยาสระผมออกจนหมดค่ะ ชุบนะคะ แล้วก็เช็ด ให้ออกให้หมดค่ะ ก็พอเราเช็ดออกหมดแล้วนะคะ เราก็มาทำการวางทารกไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เอาผ้าที่ห่อออกนะคะ แล้วก็แกะผ้าที่ห่อทารกออกค่ะ แล้วก็เช็ดผมของทารกให้แห้งจนหมดนะคะ ให้แห้งสนิทเลย พอหลังจากที่เราเช็ดผมของทารกแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เอาผ้าออกค่ะ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำการอาบน้ำให้กับทารกค่ะ โดย เราจะนำผ้าขนหนูนะคะ ชุบน้ำมาเหมือนเดิม ผ้าขนหนูชุบน้ำนี่เป็นผ้าขนหนูชุบน้ำค่ะ แล้วก็มาเช็ดให้ทั่วตัวของทารกค่ะ เช็ดให้ทั่วตัวนะคะ เช็ดลงไปให้ทั่วตัวเลยค่ะ พอเราเช็ดทั่วตัวแล้ว เราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำใหม่ค่ะ อันนี้นะคะ สมมติเราเปลี่ยนเป็นน้ำใหม่แล้วนะคะ เราก็จะนำทารกนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็จะเอา น้ำใหม่ที่เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็เอาทารกลงในอ่างค่ะ โดยเราจะทำความสะอาดด้านหน้าของทารกก่อนนะคะ เราก็จะใช้มือนะคะ จับบริเวณหัวไหล่ของทารกไว้แบบนี้ค่ะ ใช้มือจับหัวไหล่ไว้แบบนี้ แล้วก็ ทำการเอาน้ำมาลูบให้ทั่วด้านหน้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้แชมพูเทแชมพูใส่มือนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาลูบให้กับทารกจนทั่ว ค่ะ แล้วก็เอาน้ำล้างให้สะอาดด้านหน้าให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสลับเปลี่ยนท่าเป็นการทำความสะอาดด้านหลังของทารกค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะ เราก็จะสลับมือกันค่ะ เราก็ใช้มือนี้จับข้อศอกแทน แล้วก็มือนี้ก็มาทำความสะอาดด้านหลังค่ะ ก็เอาน้ำกวักขึ้นมานะคะ แล้วก็ลูบให้ทั่วด้านหลัง แล้วก็ใช้เป็นตัวของแชมพูหรือว่าสบู่นะคะ เทเหมือนเดิมทำความสะอาดด้านหลัง เทนะคะ แล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วด้านหลังของทารกค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดให้ทั่วค่ะ พอเราทำความสะอาดทารกจนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะนำทารกขึ้นจากอ่างค่ะ ก็เอาน้ำออกไป ก็มาวางทารกไว้ค่ะ แล้วก็เราจะทำการเช็ดตัวให้กับทารกค่ะ เช็ดให้ทั่ว เช็ดให้แห้งทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณขาหนีบบริเวณข้อพับต่างๆนะคะ เราจะเน้นตรงบริเวณนั้นนะคะ พอหลังจากที่เสร็จ จากการเช็ดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการทาแป้งให้กับทารกนะคะ โดยหรือว่าถ้าไม่ทาแป้งก็สามารถใช้เป็น baby oil นะคะล้างมาทำการลูบไล้บริเวณตัวของทารกก็ได้ค่ะ สมมติว่าเราจะใช้เป็นตัว baby oil นะคะ ก็ สมมติว่านี่คือ baby oil นะคะ ก็ทำการเทแล้วก็ นำมา ลูบทั่วตัวของทารกค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเช็ดตาให้กับทารกนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนั้นก็คือเป็นสำลีที่ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ2ก้อนค่ะ สำลี2ก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำการเช็ดตั้งแต่บริเวณหัวตาจนไปจบที่หางตาหนึ่งรอบค่ะ ก็ทำการเช็ดพร้อมกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย พอเช็ดตาเสร็จเราก็จะทำความสะอาดบริเวณสะดือต่อนะคะ เราก็จะทำการทำความสะอาดตรงบริเวณสะดือ แล้วก็บริเวณโดยรอบของสะดือให้เรียบร้อยค่ะ หลังจาก ทำความสะอาดเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็ทำการแต่งตัวให้กับทารกได้เลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการอาบน้ำให้กับทารกแรกเกิด หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ